ยางต้นนี้มันเป็นหยังนี่
ว้ายมันตาตายจ้ะ
มันหนาตายบ่
ตายเบิดเลยนี่
เอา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 คือวางสั่น
ว้ายตายตัวนี้
มันตายตายจากต้นแถวนี่
สาม
เอาเอาเอาหนึ่งครับอ่ะพี่น้องเบิ้งซอยกันดูนี่มันหนาตายอยู่บ่นี่
ตายเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยเนาะ
จ้า
อ่าหนึ่งอันนี้อันนี้ก็แม่นบ่นี่
แมน
อันนี้ก็หนาตายกันครับนี่
อันนั้นก็น่าตาย
ครับอ่าอันนั้นก็แม่น
อันนี้ก็น่าตาย
อันนี้ก็หนาตายสามต้นเรียงกันเลยครับนี่
อันนั้นก็น่าตาย
ครับต้นนั้นก็หนาตายครับ
จ้าขึ้นมาแล้วสามสี่
หนาตายสี่ขึ้นมาละสาม
เดดเบิดแถวนี้
ครับ เดดเบิดครับ
คุณก็น่าตาย
ครับอ่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งยางหนาตายแม่ตุ๋ยครับมองนี่มันอยู่ใกล้ของงัวเก่าเนาะครับมันอยู่ใกล้ของงัวเก่าส่วนมากมันก็มักสิเป็นเป็นเชื้อโรค
จ้า เชื้อโรค
ครับมันฟื้นขึ้นมาตอนไหนนี่
ช่วงเอาปุ๋ยพ่น
ช่วงเอาปุ๋ยมาพ่นเนาะอ่าแล้วก็ขึ้นมาตลอดเลยเนาะ
จ้า จ้า
บ่ได้หาย
บ่ได้หายไปใส่
ยางจักมีดถ้วยนี่
สองมีด
ยางสองมีดครับอ่าพี่น้อง
สองนะ
อ่านะโชว์ให้ดูหน่อย
โจกอีกแล้ว
จกก่อนครับ
จกตัวมันหอม
ครับนี่ อันนี้มีดหนึ่ง
อันนี้มีดหนึ่ง
อันนี้มีดหนึ่งครับนี่ยางสองมีดครับนี่อ่านี่คือยางหนาตาย
จ้า
ยางหนาตายสองมีดได้ซ้ำนี่ก็ถือว่า
โอเค
โอเคแล้วเนาะ
จ้า
ตุยบ่หนาตุยมาเบิ้งครับอ่าอ่าอ่อนมาเบิ้ง
มาเบิ่งทางนี้นี่จ้ะ
ครับนี่นี่มาเบิ้งนี่แอนบ่นี่
นี่ นี่
ยางหนาตุยบ่นี่มา อันอันนี้ก็ตุยคือกัน
อันนี้ก็ตื้อการเอาเสียมสูกออก
ครับ
<laughs>
สองมีดนะครับยางสองมีดหน้าตุย
ค่ะ
ซ้ำนี่ก็เอาตัวเนาะ
สองมีดญาติฝนพี่น้อง
ครับยางหันแม่นบ่ออกหลายว่าแต่ออกสุดต้นมันได้หลายเองมันบ่ครับมามาอีกครับ
แมน
โอ้อันนี้เห็นจะได้นี่
โอ้ยตายมาบ
ตายมาก
<laughs>
พี่น้องอ่ามาดูครับ
ตายมับ
ไปมาขึ้นแล้ว
แม่นเบิดเลยนี่ ตายมับขึ้นเลยเด้อจ้า
ถามแน่บ่นี่ตั้งแต่กี่ปีก้อนนี่หัน
บ่ได้กรีด
ปีตั้งแต่ฮะ
บ่ได้กรีด
บ่บ่ได้กรีดบ่ต้นนี้บ่ได้กรีด
บ่
หัวก็มากรีดวัง
จะได้มันบ่มีอย่าง
มันบ่มีน้ำยางให้มันตายเบิ่งกรีดอ้อมทีบอ้อมแดน
บัดนี้มาเริ่มเปิดเบิ่งวังปีปีปีกายบอกคือปีนี้
ปีนี้แหละเดือนหกมานี่แหละ
อ๋อครับนี่ครับยางสองมีดครับ
ยางหน้าตายเฮ้
ยางสองมีดครับ อ่ายางหนาตุยจากจากที่บ่ได้น้ำยาง
สามปีสี่ปีผู้ได้นี่ค่ะ
โอ้สามปีสี่ปีทิมไป ครับมาหัวก็มาได้ได้น้ำยางมาปลายปีกลับมาปีนี้
เขาก็ไม่ได้นำยางว่างปลายปีนี่กับปีนี้แหละ
ครับปีนี้ครับแต่แต่แต่มาหูจักกับอาจารย์กันหามานี่เด้อแม่นบ่
แมนนี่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 
นี่ละเอามาเบิ่งอีเน่เบิ่งอีเน่บ่แม่นฟื้นต้นเดียวบ่ยางหนาตายหั่น
บ่เลี้ยว
อันนี้เด้อนี่เอาเอามาอ้อมมาก่อนนี่
นี่ดิ
อ่ะอ่ะมารอบรอบรอบดูก่อนครับ
อันนี้สองมีดคือกันนี่แต่ว่านี่เห็นปะ
ครับ อ่ะ ขอขอเบิ่งก่อนแม่นแม่นอีหลีบ่หนาตุ้ยอีหลีบ่อ่ะ
แมน
เบิ่งห้อยปาดนี่ครับนี่
ให้บ่เชื่อมาเบิ่งโลด
เบิ่ง เออ ให้บ่เสียเบิ่งโลด
ให้บ่เชื่อมาเบิ่งโลด
อ่ะมาเบิ่งครับนี่มาเบิ่งมาเบิ่งนี่ ครับ
แม่นบ่เลยนี่
อืมแถวแถวนี่แม่นบ่เลย
แม่นแถวนั้นก็แม่นบ่เลยค่ะ
โอ้
อันนี้มันขึ้นมาแล้วเนาะ
ครับมันกำลังสิขึ้นครับมันกำลังสิขึ้น
มันคืนมาแล้วนี่ ซุ่มเนี่ยมันกำลังสิคืนคือกัน
กำลังสีแดงต้นกำลังสีแดง
อืมเด้
อ่ะอันนี้ไปเป็นได้ก่อนนี่
อันนี้ก็ตายนี่
อันนี้ก็หน้าตายเอามาเบิ่งดูครับนี่แม่นอยู่บ่นี่
นี่ดีเขาก็คืนมานี่
ห้อยห้อยห้อยเขาเจ้าขวดหายาง
เออ
นี่
ไม่ยายตุ๋ยเห็นแล้ววัด
ห้อยไม่ยังตุ้ยขวด ครับนี่
ดีๆมันเขาก็อันมันออกนี่
ครับ มันหัวก็สิ